เรื่องจริงจากปี พ.ศ. 2537 คืนนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเอง เรื่องของผีหวงเตียง
วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 ผมเป็นพนักงานช่างระดับ 2 แผนกมิเตอร์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค วันนั้นผมกำลังปฏิบัติงานอยู่บนนั่งร้านหม้อแปลง ที่ชุมสายโทรศัพท์อำเภอหนองเรือ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ผมถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อต รู้สึกเหมือนวิญญาณถูกกระชากออกจากร่างในพริบตา ผมหมดสติทันที และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองเรือ ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นในเวลาต่อมา
ผมฟื้นขึ้นมาในคืนวันที่ 24 ธันวาคม เวลาประมาณ 4 ทุ่ม สลบไป 2 วันเต็มๆ สิ่งแรกที่เห็นคือหน้าพ่อ และพี่ๆ จากที่ทำงานที่ยืนรายล้อมอยู่ข้างเตียง ผมรู้ว่าแขนซ้ายของผมจะต้องถูกตัด แต่พ่อผมไม่ยอม พยายามหาโรงพยาบาลเพื่อให้ทำการรักษา จนในที่สุดรถพยาบาลเอกชนจากกรุงเทพฯ ก็เดินทางมารับ แล้วก็ส่งตัวผมเข้าห้องผ่าตัดในคืนนั้น
จากห้องผ่าตัด ผมถูกส่งตัวเข้าห้องพักพิเศษ หมายเลข 3307 ห้องนี้ดูสงบ สะอาด แต่มีบรรยากาศที่แปลกๆ ทำให้ผมรู้สึกได้ สัปดาห์แรก ผมเคยร้องไห้ จิตใจหดหู่ เคยคิดจะกระโดดลงจากหน้าต่างให้จบชีวิต แต่ด้วยสติที่เคยฝึกจากตอนบวช ผมเริ่มรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันเปลี่ยนไม่ได้ เราเสียใจไปก็เท่านั้น ผมจึงตัดสินใจจะอยู่ต่อไป และอยู่ให้มีความสุข
คืนนั้นตรงกับวัน